ครับผมสวัสดีครับสำหรับวันนี้ในยามค่ำคืนของวันจันทร์นะครับผม <coughs> ก็มา เดินเล่น เดินชมบรรยากาศกินบรรยากาศที่ลานเซิร์ฟบอร์ดเอ้ยเซิร์ฟสเก็ตตามเคยครับผม เพราะว่าวันนี้มีอากาศที่ร้อนมากเลยครับ แต่นี่เขาก็ ขายเซิร์ฟสเก็ตอยู่ครับผม ก็มีทั้ง ที่วางขายด้วยแล้วก็สำหรับ คนที่มาเล่น กันเป็นกลุ่มเป็นคณะครับผมวันนี้อากาศ ค่อนข้างร้อนแล้วก็คนก็ค่อนข้างจะคึกคักมากเลยครับผม ในยามเย็นๆอากาศ ร้อนๆแบบนี้ก็มีทั้งผู้ปกครองแล้วก็ ทั้งเยาวชนที่มาเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วก็มีเด็กๆที่ออกมาเล่นในกิจกรรมเซิร์ฟสเก็ตกัน เหมือนเดิมครับผม แล้วก็ยังคงความสนุกสนานแล้วก็ มีความท้าทาย ในการโชว์ศักยภาพแต่ละคนนะครับผม แต่ที่แน่ๆที่ลืมไม่ได้คือไฟสวยมากเลยครับ ที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่ก็คือไฟครับผม เพราะว่าบรรยากาศของไฟ มันทำให้มีมิติอีกมิติหนึ่งครับผม ที่ ทำให้มีสีสันในการเล่นและการออกกำลังกายครับ แต่สำหรับนี้ก็จะเป็น ในส่วนของที่เขามีสินค้าพวกเซิร์ฟ มาวางขายกันด้วยครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็นพวกรถผู้ปกครอง ที่จะจอดเรียงรายกันเพื่อมา พาลูกพาหลานออกได้ออกมาเล่น กิจกรรมในยามเย็นๆกันครับ สำหรับ ลานตรงนี้ ก็ มีความสวยงามแล้วก็มีความสมบูรณ์ ในระดับหนึ่งนะครับผม เพราะว่า เป็น ที่ สำหรับคนที่ชอบ ออกกำลังกายทางเกี่ยวกับเรื่องของเซิร์ฟสเก็ตครับผม ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกรถ ทางผู้ปกครองแล้วก็พวก เยาวชนที่เขาพากันขับรถ มาเล่นมาเที่ยวกันครับ ครับผม แต่ภาพสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ พามาดูบรรยากาศไฟครับผม เพราะไฟ สวยมากเลย เหมือนที่ผมบอกไว้แล้วนะครับ ไฮไลท์ของที่นี่คือไฟครับผม ไฟช่วยสร้างบรรยากาศ ให้ในน่าเล่นแล้วก็ มีมิติอีกมิติหนึ่งครับผม ในการเล่นกีฬา ที่ไม่เหนื่อยแต่มันจะ แฝงไปด้วยความสนุกสนานครับผม ครับ นี่ครับก็จะมีพวกเยาวชนพวกเด็กๆครับผมเล่นกันอย่างคึกคัก แล้วก็สนุกสนานครับผม สำหรับกลุ่มน้องๆและกลุ่มเยาวชนทั้งหลายที่ มีความตั้งใจในการเล่นแล้วก็มี ความมุ่งมั่นครับผม แล้วก็มีเล่นได้หลาย ท่าอิริยาบถครับ ในแต่ละอิริยาบถ มีหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นน้องผู้หญิงน้องผู้ชายครับผม ก็มีความกล้าในการที่จะเล่น แล้วก็มีความเก่ง มีความเก่งในทางด้านการแสดงออกครับผม นี่ครับ อืม ก็วันนี้ก็ ไปมุมตรงขายพวกลูกชิ้นพวกอะไรไม่ค่อยได้ครับผม เพราะว่าเขา มีเสียงเพลงตรงนั้นครับผม ก็เลยไม่สะดวกที่จะไปอยู่ตรงนั้นครับ ก็เลยได้ มานั่ง หลบอยู่ตามมุมเดิมๆครับผม ที่ แบบ อ่า เสียงเพลงจะได้เบาลงหน่อยครับผม ครับผม แต่ พูดก็พูดครับ วันนี้อากาศแบบ ร้อนมากครับ <chuckles> อากาศร้อน ส่วนมีน้อง นี่ครับผม น้องผู้หญิง น้องผู้ชาย เขาก็พากันมาเล่นเป็นกลุ่มเป็นก้อนดีครับ สำหรับสายเซิร์ฟสเก็ตแล้ว ก็ช่วยสามารถสร้าง ความแข็งแกร่งทางร่างกายได้นะครับผม ทำให้ อ่า สมรรถภาพทางร่างกายแข็งแรงและแข็งแกร่ง แล้วก็ ช่วยเผาผลาญ เหงื่อ แล้วก็เผาผลาญพลังงาน ออกได้ดีเลยครับ อากาศยิ่งร้อนๆแบบนี้ครับผมยิ่ง เล่นกันแล้วก็ได้กำลังได้ อะไรด้วยครับ หลายๆอย่าง แต่ก็จะมี ที่เขามาขาย ตัวเซิร์ฟสเก็ตอยู่นะครับผมที่นั่งเปิดขายอยู่ครับ ก็คือ น้องๆคนไหนที่อยากเปลี่ยนหรืออยาก ชมสินค้าหรืออะไรก็สามารถมาแวะดูได้แล้วครับ เพราะว่าเขาก็มีมาวางขายอยู่ตรงนี้ด้วยครับ มานั่งดู คนมีฝีมือเขาเล่นกันครับผม